ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอผลงานนะคะกับ การส่งมอบนะคะ ผู้ช่วยของเรานะคะ กับหนุ่มจัมโบ้แลมโบ้นะคะคันนี้ก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะ เป็นในส่วนตัวเครื่องยนต์ อีซู หนึ่งร้อยสิบห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะคะคันนี้เป็นชุดเพลาท้ายคันหน้าของ Hino F นะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่หน้าคู่หลังเลยค่ะ เป็นชุดดัมหกตันค่ะ เป็นชุดแหนบหกอ่าเป็นชุดแหนบเจ็ดเซนนะคะ คัสซีขนาดหกนิ้วค่ะ ดามซับด้านในให้ด้วย คันนี้นะคะ กว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบค่ะ สูงเมตรหกสิบ กระบะยาวอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบค่ะ
ตัวนี้สี่เมตรห้าสิบเหรอ
อ๋อสี่เมตรห้าสิบค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คันนี้กระบะยาวอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ
แล้วคันนี้มันออกมาแล้ว หลบลม
ก็ตอนนี้ความเร็วของเขาได้อยู่ที่เก้าสิบนะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ คันนี้นะคะเราจะออกไปลุยกันนะคะ อย่างอำเภอบัวใหญ่นะคะคันนี้ ก็เป็นคันที่สองนะคะ ของครอบครัวชัยเสนหารนะคะ เป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจที่ทางลูกค้านะคะได้มอบให้นะคะ ก็เป็นคันที่สองของครอบครัวชัยเสนหาร ทีมงานก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับวันนี้วันที่สิบมกราคมนะคะ เป็นคันแรกของปีหมูทองนะคะ กับการส่งมอบผู้ช่วยของเรา ยังไงก็ฝากติดตามผลงานทุกๆผลงานนะคะ ถ้าลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ขอฝากผลงานนะคะ กับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานวันนี้ให้ได้ชมกัน ลูกค้าหรือ สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ เบอร์เล็กนะคะ แล้วก็เบอร์ของพี่อนันต์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ สนใจก็ทักแชทหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ว่าสเปครถต้องการแบบไหน คุยกันได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นตัวรถใหญ่เลยตัวท็อปเลยนะคะคันนี้ ฝากติดตามผลงานวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
แซงเหรอ นะ แซงได้บ่เนาะ
แซงได้ไหมเนาะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ ไม่เป็นไรตามไปก็ได้
มีรถมาหลายครับ
คันนี้นะคะเป็นยางหน้าเจ็ดห้าศูนย์ยางหลังแปดสองห้านะคะเป็นกระทะขอบสิบหกค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้นะคะก็อยู่ที่ สิบห้า สิบเจ็ด ตันได้นะคะคันนี้ ลองมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าจากทางโซนห้วยแถลงนะคะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะคะ น้ำหนักที่ขนได้นะคะก็อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะคันนี้ อัดกันมาแล้วนะคะ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เป็นข้อมูลที่ ได้มาจากทางลูกค้านะคะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้วันที่สิบมกราคมนะคะ ปีหกสองขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ